เดี๋ยวไป
ใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับใหญ่เลย
เป็นไง ปลาอะไรนะ
ปลากระพงครับ
ปลากระพง
ครับผม
ไปเลยครับปล่อยลงไปเลย
ปลากระพงดอยครับ
นะครับ
ปลาฉลามก็มี
หลายอย่างนะครับทั้งกระเบน ในสร้อยนะครับแล้วก็ฉลามโอ้หลายอย่างครับ มา ลงห้องขังเป็นอย่างเดียวงานนี้ โอ้โห มาครับมาพบกับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับหมายกลางคืนเรา เดี๋ยวดูคืนนี้เราจะมีอะไรมาโชว์มั่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความรู้จักกับอุปกรณ์เบ็ดเราก่อนนะ
มือใหม่ครับมือใหม่
<laughs> นะครับมือใหม่นะครับ มาจากไหนนะครับ
จากเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่นะเชียงใหม่เจ้าเขาบอก เจ้าเจ้านะครับ เขาว่านะครับคนเหนือนี่ชอบอู้นะครับ แม่นก็
แม่นเลย
<laughs> จะอู้ไม่อู้เดี๋ยวก็รู้ครับ <laughs> ที่นี่เนี่ยเราต้องทำความรู้จัก กับการใช้เบ็ดเก่าก่อนนะครับ ยังไม่รู้เลยหมูรู้จักงานนี้เอ้าลุ้นกันไปครับ ก้มๆเงยๆ อ้าวลองเบิงลองเบิง นะครับมาลุ้นครับมาลุ้นมาลองเบิงมาลองเบิง เนี่ยอาทิตย์นี้ดีกว่าเอาแบบ ใครจะไม่เมาเรือดีกว่าเนาะ <laughs> นะครับเสียงลมจะแรงหน่อยนะครับผม
ได้แล้วได้แล้วตัว
ครับหมายน้ำเย็นเรานะครับ
แรกได้แล้วครับ
นอนหลับแล้วนะ เป็นไงครับออกเรือความรู้สึกครั้งแรกเป็นยังไง
บายแล้วครับ โอ้โห
ฮะ
เมาครับ
เมา <laughs>
ยัง
เมาที่ไหนโอ้โหบรรยากาศเย็นๆนี้มันต้องคุยกับน้องๆอย่างนี้ยามเย็นเย็นๆเนี่ย
เมา เมา
นะ
เมาเมาขึ้นนะ
ไฟเริ่มเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในเรือกันดีกว่า หมู่หรือจ่าเดี๋ยวก็รู้ลุ้นปลากันนะครับ
แล้วโดนแล้วโดน
โดนบ้างอ่ะ ฮะ โดนเปล่า อยู่ไม่อยู่
โอ้
ขาลอกหักแน่นอน
หลุดเสือ
เรียบร้อยเลี้ยงปลาไปแล้วครับ นี่ไม่ใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ๊ะ
ไปเกี่ยวเขามา
เกี่ยว
เอาเลยถือเลยเอาสวิงเอาไปเก็บ
อยู่ดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวลงนั่นนะ
มาแล้วครับ ยกมาทางนี้ยกมาทางนี้ เป็นยังไงตัวแรกรู้สึก ใหญ่ไหมใหญ่ไหมดูเทียบกันหน้าดูดิใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่
โคตรตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นเนี่ยทริปแรกใช่ไหม <laughs> เอาละครับเราเข้าหมายกลางคืนกันแล้วนะครับนะ
ผมสายเลยนะ
ถังเป็นไปเลย
ปั๊บ
ปั๊บไหนเปิดห้องดูดิ โอ้ยเนี่ยไหวก็เดียวก็เดียว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หมายแรกเคยโดนแล้วครับ เอาปล่อยให้ถึงพื้นยัง
ครับ
ปล่อยยัง
ครับ
เซตเบรกยัง
ครับ
เซตแล้วนะ น้ำมันไหลไหมมันถึงไหมนะไหลปะ มันยังไง เอาให้มั่นใจนะ ครับหย่อนให้ถึงพื้นเลยครับไม่ต้องไป ตั้งเบรกมากนะครับอย่าให้โอ้ยไปเลยมันยังไม่ถึงดินเลยนะสายยังตั้งโดอยู่เลย
ไปแล้วเขา
ตีให้ไปถึงหน้าดินเลยครับเอามาผมปล่อยให้ รวมด้วยช่วยกันงานนี้มีเฮครับ ได้ตัวบอกเมื่อกี้อะไรนะโคตรตื่นเต้นเลย <laughs> ยังมีให้ตื่นเต้นอีกเดี๋ยวมีให้ตื่นเต้นอีกนะครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับทริปแรกก็จะแบบนี้แหละ เสียวๆเนาะ นะ เสียวๆ <laughs> เสียวแบบไหนจี๊ดๆ <laughs> มาสนุกกันต่อครับอ่ะรอลุ้นอ่ะเดี๋ยวเคี่ยวเหยื่อไหนเขี่ยวไปยัง ต้องตรงนี้เราเอานี่เสียบไว้ตรงเนี้ยตรงหัวเรือเนี่ย ปล่อยไปก่อนครับ
สวยงามมากเลยทำไมเก่งจังเลยพี่
<laughs> ไปถือดีๆอย่าไปปล่อยของเฮียนะเดี๋ยวเอาไปลงห้องแหละ
เก่ง ครับ
ไป
โอ้นี่กำอ๋อนี่เหยื่อปลาหมึกนี่นะ
ยังเสียดายอีกเนาะ
ใช่มีอะไร
<laughs> ไป ลงห้อง โยนอย่างเดียว
โอ้ได้แล้ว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 โอ้
หมายยัง
นี่โอ้ย
เอาขึ้นมา
แหมปลาอะไรเนี่ย
ปล่อยเลยแกะมาแล้วเดี๋ยวลงห้องไปเลย บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
อ๋อมันคล้ายปลาพวกนี้แต่มันเล็กโอ้มันกินลึกมากเลย
เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะคืนนี้เราจะได้ปลาอะไรไปกินบ้างเนาะ
กินลึกมากเลยให้กินเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ไม่ยอมลืม ให้กินเป็นชั่วโมง ไม่ยอมลืมทุ่นเลยมันกินลึกเลย ชั่วโมงก็เมานี่
กลืนนะ กลืนเลยนะปล่อยไว้นานนะกลืนเลยนะ
เออมันกินลงนี่แล้วเนี่ย ชั่วโมงก็เมาดิขาดท้องแล้ว
โอเคโอเค ลุ้นต่อกันต่อไปครับ
กัดเลยกัดไม่ทันเลย
<laughs> ทีมแรกครับลงทะเลครั้งแรกก็จะแบบนี้แหละเอ้าฮากันไปนะครับ
เบ็ดหายครับเบ็ดหาย
ฮะ
ไปแล้วก็ตุ้ม
อะไรนะ
ออก เบ็ดหาย
เบียดไหน กลืนลงท้องมาแล้วมั้ง
เออครับตัวนี้มัน
มาผมแกะให้
ตัวใหญ่ด้วยเอ้ยเอ้ย
มายัง ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
อุ้
เอ้ยไปนู่นเลย
ย โดนแล้วโดนแล้ว
ปลาเหลืองครับปลาลิซี
ตัวใหญ่ด้วยพี่
ไหน
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า
จับนู่นจะได้อยู่ฝ่ามือก็โอเคอยู่
ครับผม
อ่ะปลดเลยครับปลดเลย
โอ้สวยมากเลย
เก็บไปเรื่อย
ไม่ขอพี่เขา
ๆเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะมีคนโดดน้ำให้เราดูนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันไปยาวๆนะครับเฮ้ย
โดดแน่นอนเลย
ไม่รู้ว่าผมเห็นแล้วเลยไปทำอะไรมาไม่รู้ขาอ่อนนะ ฮะ เดินเหมือนหัดเหมือนเด็ก <laughs> เหมือนเด็กกำลังหัดเดินเลยนายอย่าไปเก่งมันดิเดินเรือถอดรองเท้ายังถอดรองเท้าเลย
ยังเลยครับ
ครับเอาชัวร์ๆเดี๋ยวใส่รองเท้าเดี๋ยวลื่น ดอกยางถอดตีนเปล่าดอกยางเราจะดีฝ่านะ นั่น
ใจเย็น
นะครับ มาสายนี้สายฮาอย่างเดียวนะครับสาระผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เราเน้นเอาฮา
เออดี
นะครับจะได้ไม่ต้องซีเรียสกันสู้ไม่สู้
สู้สู้
สู้นะโอเค
ยันวางยันวาง
เอาละครับ อยู่ปะ มันเกี่ยวสายเกี่ยวสายเกี่ยวสายเกี่ยวไปคันอ่ะสายเกี่ยวไปคันเอาคันเข้ามานี่ปลายคันอ่ะสายพันไปไกลน่ะเอาเวียงเข้ามา
มัน
เวียงไปไกลเข้ามาเวียงไปไกลเข้ามาให้เขาปลด เวียงเข้ามาปลด เดี๋ยวสวนขาดนะ ยื่นไปอีกดินี่ คราวหน้าเอามา12 ฟุตนะ
<laughs>
<laughs> เอาปั่นไปค่อยๆปั่นค่อยๆปั่น ครับค่อยๆปั่น ครับ พี่นะวางขวดก่อนนี่ผมถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ยปิดเทปไปก่อนปิดเทปไปก่อน ปิดเทปก่อน
อยู่ไหม
อยู่ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ โอ้ยลืมไปเปิดเพลงอยู่ เก็บภาพสวยๆไว้ เดี๋ยวบอกว่าคนเชียงใหม่ตกปลาไม่เป็นเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยเอาไปโชว์เขา
โอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่มากเลย
มาแล้ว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 
สุดยอดเลย
เอื้อมมาเบี่ยงเข้ามา เบี่ยงไปคันเข้ามาครับให้คนเขาจับขึ้นโอเค
โอ้โห
โอเค
ยังใหญ่เลย
ปลานิลครับปลานิล
โอ้โหปลาตะเพียนอีกแล้ว
ไหนย กปลาตะเพียนอีกแล้วเหรอ
โอ้ตะเพียนอีกแล้วโอ้ยมันจะหลุดแล้วเนี่ย
จับหางจับหางจับหางโชว์จับหางโชว์
สวย
จับหางโชว์มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
โอ้โหนี่เบ็ดนี่เบ็ด
นู่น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 
นี่ไงนี่ไง
แล้วตกลงปลาตัวนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียนเอ้ยไม่
ปลา ฮะ
ปลาอะไรไม่รู้ปลายี่สก
ปลายี่สก ยี่สกก็ยี่สก
เออแล้วแต่ ผมต้องงงจริงๆเลย
ได้ปลาชะโดผมขึ้นฝั่งเลยนะ
เฮ้ย เนี่ยมันไม่ติดเลยนะเนี่ย
อยู่แล้วนี่แหละมันดีอย่างนั้นเนี่ยมันติดข้างล่างนะเบ็ดสองตาโอเค
เออมันพันอันนี้เหงือกมันอ่ะ เออมัน อ๋อ เบ็ดสองอัน
ทะลุ ทะลุทะลุแล้ว
มันเข้าปากตาหนึ่ง
เออใช่ใช่พี่โอ้ย
ออกตาหนึ่ง ไปล้วงอ่ะ
ไม่กล้ามันอยู่ข้างในมันโอ้ฟันมันคมมากเลยฟันอ่ะ
มันกลืน ไหนเจ้าของปลาเขาถือให้เขาถือหน่อยดิ
เออใช่
ตกลงปลาอะไรนะเมื่อกี้นะยี่สกอ่ะ
ปลายี่สกอันนี้บอกว่าปลา
ปลายี่สก
ยี่สก
ยี่สก เอาที่สบายใจ
บอกว่าปลายี่สก เห็นปะ
ลึกเลยครับ
ฮะ
ลึกเลยครับ
เอาไอ้เนี่ยเอาครีม
ฟันมันแหลมมากเลยนะ
ครีมผมอยู่นี่เอาครีมผมนี่เอา แย่เข้าไป เบ็ดเล็กมันดีแบบนี้ครับ มันอยู่
ปลายี่สกปลายี่สกกินลึกแบบนี้ครับ ปลายี่สกกินลึกแบบนี้แหละครับ
อะไร ยี่สกอีกอะ
ครับ
เดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวเขาบอกว่านี่คือปลายี่สก
โอ้ปลายี่สกในทะเลด้วยนะ
ฮะ
<laughs> งงไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก สนุกสนานกันไปแหมเห็นไหมไฟส่องเห็นปะ มันดีๆ
เน้นหาใช่ไหม
ครับบิดหน้าเบ็ด ตัวใหญ่มันกลืนนะเบ็ดเล็กมันดีแบบนี้แหละมันกลืน
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ ต้องสายหน้าเอาเป็นสายไทลินนะครับสายไทลิน นะครับเหนียวหน่อย
วันนี้เนี่ยเพื่อลูกชั่วโมงไว้เนี่ย สิกว่า
เดี๋ยวโฆษณายี่ห้อเขาอีกแต่มันเหนียวจริงของเขาดี
ยังมองตัวไหน
อืม อืม
มันกลืนเลยนั่นแหละแจ๋ว
โอ้
ร้อยมันร้อยออกมาอีกวะ นี่ยกขึ้นยกขึ้น
ไม่อยากเชื่อเลยครับปลายี่สกกินลึก
จับปากจับปาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันน่าจะ
ไม่อยากเชื่อเลยครับปลายี่สกกินลึกมากเลยครับ
ฟันมันแหลม
แจ๋วอะไรนะตกลง
ปลายี่สกครับ ปลายี่สกดอยครับ
ยี่สกดอยครับ ขังอย่างเดียวครับ สวยๆอยู่เนาะ แจ๋วแจ๋วลงไปแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่เอางานมาแล้ว ประมาณ2 โลครับ
2 โลใช่ไหม
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเลยนะ
เลี้ยงเป็นไว้ครับ
เรียกเลยนะ ปลาฉลามก็ได้
ปลาฉลามก็ได้ปลากระพงก็ได้
ฉลามก็ลงไปแล้ว โอ้ย แจ๋ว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 
อย่างแจ๋วเลย
ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ
โอ้โห
นะ
แต่ก็เพีย
หาไม่ได้
ข้าม
ต้องลอยเนาะ
บนดอยครับ หาไม่ได้เลยบนดอยครับ
โอ้ยเดี๋ยวเฮียเขาเป็นพระเอก แต่เขาอยู่เบื้องหลังนะเฮียเขาอยู่เบื้องหลัง
ใช่ใช่ครับ
ไม่เป็นไรหรอก เอาลุ้นตัวต่อไปครับ เอาครับ หลังจากคันเมื่อกี้ฉวยนะครับ ไม่อยู่นะครับผ่านมาอีกคันหนึ่งครับ มา ข้างหน้าครับมานี่มาช่วยกันข้างหลังนี่มา คันนี้อยู่คันนี้อยู่ เอาเต้นมา อยู่ มานี่มาคอยข้างหลังนี่แล้ว
เออข้างหลังกินดีกว่านะ
เขาฝีมือเงี้ยเขาฝีมือ
โอ้โห
เทคนิคดี มา อ๋อเตรียมพลสวิงหน้าที่พลสวิง
โอ้
นะครับมาชมด้วยกันครับผมหลังจากเมื่อกี้ไม่ติดนะครับนะ หมายนี้น่าจะติดนะครับได้เล่นแล้วครับเมื่อกี้โอ้โหลอกลั่นเลยครับ นี่ นะครับลอกลั่นเลย นะครับ
โอ้ตัวนี้โอเคเลย
ฮะ
เข้าไหน
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก วิ่งเสียงเฟี้ยวเลย
โอ้
ถ่ายไม่ทันตอนร้องทีแรกถ่ายไม่ทัน
โอ้ตัวนี้เข้าท่า
เดี๋ยวมันก็ออกมาออกมาเฮีย ออกมาแล้วนะ ครับมาดูฝีมือเฮียเขาอัดปลา นะครับ เฮียบอก ขอแบบนี้ทั้งคืน อยากเจออย่างนี้ขออย่างนี้สักคืน ว่าไงครับเด็กดอยครับคุยอะไรสักหน่อย
ว่า
ฮะ
ขอให้กินแบบนี้ทั้งคืนพอครับ ไม่ขอมาก
ผมก็จะเป็นคนตักทั้งคืนใช่ไหม
ใช่ครับถูกครับโอ้โห
เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างเราตักไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ ฉลาม กระเบน
ไอ้เหลือง
แล้วก็ ปลากระพง
กระพง
ครับผม
ปลานิล
ปลานิลปลายี่สก
ยี่สก
ครับผมครบเลย
ครบเลย มาแล้วมาแล้ว
เอาโอ้
อะไรวะ
กระเบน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 ครับกระเบน
กระเบนนี่ปะ
กระเบนครับ
กระเบนปะ
กระเบนครับ
มาแล้วมาแล้ว
กระเบนกระเบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงละนั่น
มาแล้ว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  อึ๊บ แจ๋วนะระวังขาเด้อ เหมือนเดิมครับถอย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาแล้วเอ๊ะมาแล้ว
เอาผ้าออกก่อนเอาผ้า
เออ
อีเบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีเบนอีเบนเอาวาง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  อีเบนอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้
เดี๋ยว ไม่คืน
เออตัวนี้ไม่กลืน
ไม่คืน
ออกง่ายนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอานี่มาเหมือนเดิมเอาครีมจับเหมือนเดิม
ไม่
ครีมจับระวัง
ตัดเลยไหม
ครีมจับก่อนเดี๋ยวครีมจับก่อนเดี๋ยวหางมันจะสะบัดครับเอาล็อกปลายหางก่อน เดี๋ยวผมทำเอง ล็อกอย่างนี้นี่อย่าให้มันดิ้นอย่าเพิ่ง ล็อกไม่อยู่อย่าเพิ่งไปจับมัน เดี๋ยวอันตรายเห็นไหมเห็นเงี้ยงไหม
ตัวไหนครับตัวไหน
นี่ไงมันมีเงี้ยงอยู่เห็นป่ะเนี่ยเงี้ยงอ่ะนี่
อ๋ออ๋อนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรออ๋อ
เดี๋ยวเอาไปกันไกลเขี่ยอันนี้ออกก่อนอย่า
ตัดเฉพาะตัวนี้นะ
ระวังเดี๋ยวไปโดนเงี้ยงนี่เห็นไหม
อ่า
เห็นเงี้ยงมันไหม
อ่าครับ
น่ากระตัดเหนือเงี้ยงมันขึ้นไป
นี่
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนให้ได้เงียบก่อน
ฮะ โอ้ยเอาเงี้ยงอีกเนาะ นี่อันตรายนะครับใครไม่รู้อย่าไปจับหางมันนะครับไอ้ที่จับแล้วเขาเอาเงี้ยงมันออกแล้วนะครับเขาถึงกล้าจับนะครับ ทีนี้เราตัดไปเลยครับ นะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อเรานะครับนะ นะครับไม่ใช่ว่าไปตัดทำไมไม่ฉีกหางเพราะว่าหางมันกินไม่ได้แล้วนะครับมีแต่ นะครับเอาออกนะครับเผื่อ นะเผื่อมันเป็นภัยกับเราแต่มันทิ่มแล้วมันปวดนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ ไม่ใช่ไปจับหางนะครับไอ้ที่เขาจับหางคือเขาเอาเงี้ยงออกแล้วนะครับ นี่ครับนะ โดนเข้าไป2ตอนี่ครับตัดเลย นั่นแหละเพื่อความปลอดภัย นี่แหละครับนี่ นะครับ
อันนี้เบ็ดสองตัว
เราตัด
มีสองตัวเหรอ เบ็ดสองตัวแสดงว่าต้องคาในตัวหนึ่ง
ครับ ไป
ใช่
เอาครีมปลดเอาครีมปลด
เป็ดสองตัวครับ
ล้วงได้ไหมล้วงได้ปะ
ไม่ได้ครับ
แล้วลองเอาตัวนี้ออกมา
นี่ไง
มีตัวเล็กอยู่ข้างในอีกตัวนึง
นะครับปลดเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ไปอุ๊บ เป็นไงครับ
ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ไปแจ๋ว ไป แจ๋ว ตัวใหญ่
ยังใหญ่เลยครับยังใหญ่
นะ มา
ไม่ใหญ่หรอก
แจ๋ววาบ ขึ้นมาสวย
ปลากระพงอีกแล้ว
กระพงอีกแล้วเหรอ
โอ้โหตัวเริ่มเลยโอ้
ไปอีกแล้วเอ้
สุดยอดเลยครับ
ย
ยอด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใหญ่มากใหญ่มากตัวละ3 โลนั่นนะ
<laughs> เจ้าปลาปากเป้าอย่างคนดอยโอ้ยหนอ
เลย
ความสุขของเรา